แต่เปิดรัฐบาลไม่มีของที่อยู่แล้ว
เว้าไปตั่ว เจ้าเป็นผู้เฮ็ดใส่หยังแหน่
ตั้งแต่แม่ตายแล้วยังไม่ทันได้กินอยู่เพิ่งแกงเอง
แกง แกงแคภาคเหนือ
เราทีนั้นซื้อโคตรโคตรเสียดายเลยซื้อไม่กี่แต้ม
แกงแค แกงแคไก่บ้าน
วันนั้นไปออกหวยพัฒไอ้ลาวพัฒนา
พู้นน่ะ
ออกไม่เต็มเลย
ยังมาแล้วเด้อแล้วมันแป๊บนึงให้ข้าวเหนียวมันสู้แล้วก็จะเอาผักขากันนั้นใส่ ผักขากับผักชีไปเรื่อย อยากแดงๆมันหายหมดเห็นปะ
แม่ครัวเฮ็ด ยังบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันได้ใส่ผัก
โอ้ยอาหารเหนือนี่เยอะ
ชิม
จางไหม
จางหน่อย มันร้อนอยู่ให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวมันก็นัว
เห็นกับเขาแต่ละเที่ยว่าแม่นเฮ็ดบุญแจกเขา
<laughs> กับข้าวหม้อใหญ่ใหญ่เฮ็ดกินหมดบ้านหมดตึก
จะไปใส่บาตรทำนั่นนี่
อืม
แบ่งมาใส่บาตรให้แม่ด้วย
มื้อเช้าข้อยก็ใส่แล้ว ข้อยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวใส่
โอ้ยได้ถามยายรัตยังกล้วยเอาไหม นี่สรุปยอดแล้วนี่เพื่อนมาสรุปมาแล้วนี่
อีกเมนู นี่จ้ะสุดยอดของมันอยู่ตรงนี้
ถามดูใครเอากี่คน
โอ้ก็ได้สั่งมาทีเดียวใช่ไหม
ชะอมกับ ไอ
ค่าส่งทีเดียว
ใบผักชีเลื่อย
คุณแม่เขาทำขนมขายเยอะเหรอ
ของป้า แม่เราขายน้ำพริกป้าขายกล้วยฉาบ
น้ำพริกอะไรอ่ะ
น้ำพริกปลาร้ากับตาแดง
เออน้ำพริกตา
ก็น้ำพริกมะขาม
ใส่ชะอม กลิ่นชะอมออก
น้ำพริกตาแดงแม่งน่าสนว่ะ
หอมมั้ยปะนี่
กระปุกละกี่บาท น้ำพริกแจ่วบองว่ะ
กระปุกละห้า ใช่ปลาร้าบอง
หอมมั้ย
หอมแล้ว
แต่ว่าแบบผัดผัดสุกนะ
หอมชะอมแล้ว
อ๋อมันก็มันก็ต้องผัดสุกครับ
นี่แหละแกงแค
แกงแค
แค่ตำหาตำ
อาหารภาคเหนือ
ขาดยอดพริกอย่างเดียวเด้อนี่ขาดยอดพริกอย่างเดียว
น้ำพริก น้ำพริกตาแดงน่าสนว่ะ
นั่นนะเมื่อกี้ พี่นิวเอาไป
เสร็จแล้ว
สามกระปุก
เสร็จแล้วจ้ะ
แล้วมันตาแดง
ให้มั่งหน้าตามัน
อุ้ยอันนี้ก็ลก
ไอ้ทั้งปลาร้าทั้งตาแดง
พู้น
เอาตาแดงก็